ต้มแซ่บต้มนัวนะครับเด้อพี่น้องเอ้ย ต้มนะครับ ต้มแซ่บๆ เลยครับพี่น้องนะครับ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายครับ ผมคนลำชีครับ เดี๋ยวเที่ยงมื้อวันเสาร์นี้ครับ ผมคนลำชีขอนำพาพี่น้องมากินข้าวฮ่วมพา กินปลาฮ่วมข้อง มาเบิ่งครัวลำชีนะครับ ว่ามื้อนี้มีหยังมาฝากพี่ตอนน้องนะ ไปเบิ่งนำกันเลยครับ พี่น้องเห็นลัวลาลัวลาอยู่ เอ้า เป็นหยังวะติ พอดีคนลำชีไปซื้อต้มแซ่บมาครับพี่น้อง ต้มขมนะครับ คนลำชีก็เลยอุ่นให้มันฮ้อนนิดหน่อย นี่ต้มเป็นต้มเนื้อนะครับพี่น้อง ต้มเนื้อต้มเปื่อย จักเปื่อยบ่เปื่อย คนลำชีก็พอได้ซิมเบิ่งละ <laughs> นี่ครับ ประมาณนี้นะครับพี่น้อง นี่ครับ เป็นต้มเครื่องในนะครับ ต้มเครื่องในรวมนะครับ ต้มเครื่องในเนื้อรวมนะครับพี่น้อง กะบ่ทันได้กินข้าวเช้าครับ มากินข้าวเที่ยง โอ้ย จักยากหยังเนี่ยพี่น้องเอ้ย นะครับ เพิ่นเป็นตาแซ่บบ่ครับพี่น้อง ต้มแซ่บๆ เลยครับ เดี๋ยวคนลำชีอุ่นให้ฮ้อนจักหน่อยก่อน เดี๋ยวค่อยมารอกินนำกันนะครับเนาะ เสร็จแล้วครับพี่น้อง หลังจากที่ผมคนลำชีนะครับ อุ่นต้มไปแล้วนะครับ เทลงจานเลย ถ้วยเลยครับพี่น้อง นี่ครับ ต้มเนื้อนะครับ แซ่บๆ นะครับพี่น้อง ต้มขมนะครับ เป็นต้มขม ต้มเนื้อขมครับ ต้มขม นี่ครับพี่น้องป้องปาย เป็นตาแซ่บบ่ครับ ได้ยินแต่เสียงหมอลำแอวลั่นปัดลั่นปัดพี่น้องเอ้ย บัดนี้ที่จะมาตามด้วยนะครับ จะเป็นในส่วนของนี่ครับพี่น้อง นี่ก้อยขม ก้อยขมคนลำชีมักหลาย นี่ครับพี่น้อง เป็นลาบขมต้มแซ่บนะครับพี่น้อง คนลำชีไปตลาดมาพอดีครับ ก็เลยจัดมาชุดหนึ่งครับพี่น้อง มันเห็นตอนตับบ่ครับพี่น้อง ตอนตับบ่นะครับ มาอยู่มากินนำกันนะครับพี่น้องเด้อ นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับพี่น้อง หลังจากได้ต้มแล้วก็จะเป็นในส่วนของผักแหละครับพี่น้อง นี่ผักครับพี่น้อง ผักก็มีในส่วนของถั่วฝักยาวนะครับ เป็นถั่วฝักยาว แล้วก็กะหล่ำปลีนะครับ แล้วก็ในส่วนของใบโหระพานะครับ ขาดอยู่อย่างเดียวคือเป็นในส่วนของอันนั้นครับพี่น้อง ลิ้นฟ้าหมากไม้นี่ครับพี่น้อง โอ้ย เมนูของคนลำชีเที่ยงมื้อนี้นะครับ กินข้าวควบคาบครับพี่น้อง มาอยู่มากินนำกันครับพี่น้องป้องปายครับ เที่ยงมื้อนี้ผมคนลำชีพาพี่พาน้องมากินข้าวฮ่วมพากินปลาฮ่วมข้องครับ มื้อนี้ได้เมนูในส่วนของก้อยนะครับ ก้อยขมนะครับ ต้มแซ่บครับพี่น้อง ต้มแซ่บนี่ อุ่นร้อนๆ แล้ว พร้อมกับผักสดนะครับพี่น้อง มีในส่วนของถั่วฝักยาวนะครับ ใบโหระพา แล้วก็ในส่วนของไอ้กะหล่ำปลีครับพี่น้อง มาครับพี่น้อง บ่เว้าหลายยายห่างนะครับพี่น้อง โอ้ย หิวข้าวคัก โอ้ย เราลืมให้แจ่วบีตัวนี้ไหม ลืมให้แจ่วบีพี่น้องเอ้ย มาครับ แซ่บๆ เหมือนกันเลยครับพี่น้อง ก้อยขมๆ อำลำเลยครับ ตอนใหญ่ๆ ครับ ใหญ่ๆ ครับพี่น้อง อุ้ย ของแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย ก้อยสับ ความขมบ่ทันได้ปานใดครับ ขาดขมนิดนึง อย่างเด็ดเลยครับ ข้าวเหนียวติดมือ <laughs> โอ้โห สุดยอดครับพี่น้อง ได้ยินเสียงหมอลำบ่ครับพี่น้อง <laughs> บ้านคนที่อยู่ใกล้ศาลากลางบ้าน <coughs> ทางชาวบ้านเพิ่นตั้งกองกฐิน กฐินสามัคคี เป็นเรื่องปกติครับ ชุมชนอยู่นำกัน <laughs> เฮ็ดกิจกรรมบุญนำกันครับ ร่วมบุญกัน สามัคคี ฮักกันแพงกันครับ บ้านหนึ่งบ้านเดียวกัน มีหยังถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน ช่วยเหลือกันครับ เกื้อกูลกัน ชุมชนเฮา โอ้ <coughs> แล่นลงคอ <coughs> สำลักเลย <coughs> เอาส่ำนี้แหละครับพี่น้อง ได้กินให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้นะครับ เดี๋ยวคนลำชีกินต่อ สวัสดีครับ